วัสดีค่ะ แม่บุญหลายค่ะ มื้อนี้มา เก็บบักม่วงไปบ่มค่ะ พ่อบ้านเพิ่นสอยมาให้แล้ว แม่บุญหลายจะเป็นคนเก็บใส่กระสอบค่ะ ม่วงค่ะ นี่มีแต่หน่วยงามๆแก่ๆจ้ะ อ้วนนะคะ เก็บจ้า ม่วงเด้อค่ะบักม่วง อุ้ยสิบ่ได้เป็นกระสอบพุ่นบ่นี้ ม่วงไปบ่มจ้า อ่า หลายแล้ว ไว้ถามบ่มรอบหลังพร้อม ได้สอบแล้ว